เดี่ยุสบายดีพี่น้องมือน,นี้พามาเที่ยวสวนนะมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศนิดหนึงเพราะว่าบริเวณเที่ยวสิพาไปเบิ่งสวนและะ้วก็เบื้องน้องปลาอันนี้เป็นสวนของผู้เฒ่าพี่นาะก็กว้างประมาณน่ะหาฮกตาร์พี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องแล้วก็มีมงวัวแล้วก็มีแบะ แต่ว่าปัจจุบันพันกะปล่อยออกไปกินตามสวนบริเวณใกล้ๆเนาะก็เลยสิบบัวเห็นแบบถ้าจะเห็นกรักาตงตม่นมนะเบิ่องซวงที่เพิ่นต่อนเข้ามาในช่วงตอนแรงๆเนาะประมาณสีหาหมุหรือว่าหกมุจะคอยเห็นอันนี้ก็สิภาพไปเบ่งอ่าน้องปลาก่อนเนาะใช่เนอะไปลงไปเบิ่งเลย มาหอด้วยพี่น้องเด้อน้องปลาอันนี้ก็น้องปลาด้วพี่น้องเด้อก็มีอยู่ประมาณอ่าฮาน้องพี่น้องอันนี้มันน้องบวงลุม่มเทวการครับอ่นา,อน,าน่าห่วยเนาะน้องอ เก้สิปลูบกบัวปุ๊บกบัวเนาะเมื่อวานเด็กเด็กปุ๊บแล้วต้นบัวตัวนี้ก็เป็นน้องปลายอยีกน้องหนึ่งได้พี่น้องนะแต่ว่าจะเป็นน้องหน่อยมันก็บบคอยกวางปะไรแต่ว่าก็เก็บน้ำได้ตลอดปีได้พี่น้อง อันนี้เจอเบืองวิวแล้เบืองลุมเบือง,ง,งทั้งคางครับพี่น้องครับน้ำเขียวตลอดปีแล้วพี่น้องน้ำไซส์ขนาดอ้เรื่องเกี่ยวกับตูปโอ้อยามฝนแล้วพี่น้องเนื้อช่วงนี้ก็นี่ต้นหญา้าต้นไม้ใบหญา้าลาย ขอนข้างเจ้าอุดมสมบูรณ์บนท้งองหญ้าบ,บ,บุษบุญในมูวัดพัะถากด้พี่นอ้องตรงในตรงในท้งหญ้าออกก่อนอันนี้เป็นน้องตัวที่สามพี่น้องโอ้หญ้าเต็มเพียบเลยตาลูกเคยมาท้างหญ้าใหก้กระเทาะส่งหลบงท่านมีเวลา พี่น่องไปบึงน้องใกล้ๆนี่น้องป่าก,กัมี่อยู่หาน้องด้วยพี่น่องด้วยแต่ว่สาสไลด์กับบุคลยมีเวลามีเวลาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น่องทางแล้วเดียวก็จะรีวิวให้บึงโอ้ สิบแปเปเบื้องเบื้อง,งหวยน้ำไห้มากด้ยพี่น้องเด้อน้ำไห้เขาสวน,น,สวนก่อนที่จะเขาน้องปลาน้ำไห้ออ้นี้พี่น้องน้ำหวยน้ำหวย นำไร้พี่้องพักน้ำกินได้เอาไปหนึ่งกินพักน้ำพี่้องเออเอาไปหนึ่งกินพักน้ำสิขยายปลูกแควนี้แถวหวยนี่อ่อนๆกันนี่เขาก็ตัดอันนี้ไปหลดเอาไปกินกับปนกับแจวกับก๋วยกับปลาอะไรเนี่ยว่าหนึ่งกินหนึ่งกินกับปนปลา ่อครับดาบยังได้เม็ดด้วยพี่หลองนะอันนี้จะเห็นหวยด้วยพี่หลงดนะ้วยหวย,น,หวยน,น้ำหวยน้ำน้ำหวยน้ำหวยก็ที่จะเข่าน้องป่าเด้ยพี่หลง น้ำร้ายขนาดอยู่ช่วงย่ามฝนแหงร้ายีปน้อกอันนี้ก็ร้นฝนแนวนหนึ่งแต่น้ำก็ยังปกติอยู่ บริเวณนี้เมนบอนปลูกหญ้าให้ง่วกินเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บริเวณสวนหญ้าเด้อพี่น้องเด้อกวางอีรีพี่น้องตัวนี้เป็นปห้องเลยเก่าห้องเลย,หเยใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันที อ้อมไว้เพื่อว่าปลูกยาให้งัวกินทำเป็นอีกเบื้องด้านทั้งด้านคางของสวนปลูกอีนี้พี่น้องเหตุคนเดียวเอาไว้เลยพี่น้องนะอยกันเห็ดหลายคนพี่น้องตังนี้จะเป็นฟรามเรียงแบะเลยพี่น้องเลย ไปรีวิวเบิงเ่งเธอหนึ่งนะพี่หลงเนะแต่ช่วงเดือนเดือนที่หาที่หกมาแต่ว,ว่าอันนี้ก็เป็นช่วงเดือนชิบส์เขาสู่ฤดูหนาวแหละก็วิทย์ฝนไปน้อยหนึ่งพี่หลงจะสังเกตว่าอันนั้นเนะีย่ยร้ายพี่หลองอันนี้ก็เป็นอุโมงค์อุโมงค์สวนไผ่นะพี่หลงนะว,ว่าเป็นเห็ดเพื่อว,ว่า Giờ view gì xuôi Đây là mình là thang khẩu đây đi phía cái chứ đi phía พี่น้องไปเลาะสวนบึงสวนไงนสวนกรหพุกพุ่มสวนกระช่วงหนี่งข้าวใหญนึ่งพุกข้าวไงก็เองตัวนี้เ,เ,เ,เคลื่อนว่าอุโมงค์สวนไผ่ได้พี่น้องเนอะว่าอันนี้ก็เป็นบอลเคยถ่ายพรีเวดดิ้ง เคยถ่ายหูบเนาะเพื่อว่าเขาจะได้สากพยโยพย,พยเขาตอนงานดองพยโยเขาตอนงานดองเลยพยโยเขาเลยพี่น้องเลยหล่ไปเลยอันนี้จะหล่นเอียงไปได้านหนึ่งพี่น้อง บริเวณใกล้ๆก็เป็นน้องป่าที่ว่าติดกับสวนเนาะสวนไผ่ได้เพี่งหอกอันนี้เป็นน้องทางเบื้องลุม่มเออเบื้องทึ้งเบื้องทึ้งพี่น้องเพราะว่าตัวส้วงที่เห็นตัวทับมีก็เป็นสวนเบื้องลุ่มที่ว่าติดกับหุ่ยตัวนี้เป็นเบื้องทึ้งทึ้งสะเกตว่าน้ำเจริ่มมาลายนะพียงหรอกนะพอส้วงยามฝนตัวนี้ก็เป็นน้องป่า น้องป่าน้องนามเล้เดืมทึ่งเช่นเดียวกันเป็นน้องที่วันใหญ่พี่น้องสมาดเห็นวิวกว้างได้เลยโอ้ตัวนี้เป็นวิวอีกอีกด้านีกอีกีอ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 ีเอีอีกอีออีอีกอีกี มองยัง่าย้วยฮะมองยังง oh. ่ายโอ้มองเงาะว่าช็ดต sure> ูบเส่็ดีด้โอ uh. ้มอนพระาดอันนอพระาดหินชีดตูบใช้วนไอ้เง่อนไก่หนาเลยอออันนึ่งถไปแล้วก็ชีสตูบอืเช็ดตูบบนบอกพี่น้องแนนเชาอนาคตเช็ดเช็ดยังไนนนี่อยู่แถวสวนแถวนี้บอแม่น่ะอนาคต ทีป่ปลูกบางไม้ทุกชนิดปลูกด้วยชนิดมี่เมี่ยงเนอ่ยบอกบอกให้พี่น้องฟังนะโอ้ก็ปลูบางเขียวบางมีบาม่มมมวงอ่าบางลำไทย,ยทุกอย่างเลยแหละทุกอย่างเนาะคิดว่าอ่าที่นาเริ่มม่เหงื่อแล้วโอ้เริ่มมาดท,ทังหยาเออติดตามไปนะคกันได้พี่น้องเด้อถ้าอยากจะฝากซอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพราะว่า like, จะเริ่มปลูกต้นใหม่ล้วก็เสีหยหนาทางสวนเพื่อว่าสิปลูกหลายๆอย่าง,งาาเป็นอะไรติดตามไปด้วยกันเพียวอันนี้ก็เป็นตุกดเวยอพี่รองะนะบอลน่งลินแล้วก็ กินขา้าวกินอาหาร,รานี่ก็เป็นตูมนางลินโอ้ปัจจุบันก็นเริ่มมีล่มเรื่พี่หรองเด้อย่มแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆหน่อยหนึ่งน้ามัก็เคี้ยวขนาดพี่หองใสๆ เมืงรบเรบด้วยเพี่งนรอกด้วยนี่ปีกใบเด้ย๋ยอันนี้งวงกำลังอันอาเ,นนเกิดลุงไม้ด้วยพี่น้ออเด้วยอ่าสองตัวมันนี่ก็ได้ความจริงกันมีลายกว่านี่แต่ว่าเพื่อนปอยเขาไปอ่าหากินแถวๆบริเวณสวนผลอ๋อปตะแพร่มันเลยเจ้า คลิปนี้ก็สิพอสมนีก่อนเลยพี่น้องเอยอ่ายฝากกดไลค์กดเซก์กด Subscribe ันหน่อยเพื่อจะเป็นกำลังใจเพื่อจะได้เห็ดคลิปให,หม่ๆต่อไปให้พี่น้องได้มาเที่ยวมาสมคลิปนี้ก็อขอเกล้าข้าว่าสบายดีโชคดีนะ้พี่น้องเ้อสโชคดีพี่น้อง